หุ้นงบดีไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มือใหม่รวยหุ้นกับ Duang Money นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้ว เนื่องจากว่า อี พี แรกที่ลงไปเนี่ย มีการตอบรับที่ดี โดยจากคลิปที่แล้วบางบริษัทถ้าดูแค่งบเผินๆเนี่ย อาจจะดูเหมือนมีกำไรนะคะ แต่พอดูรายละเอียดลึกๆเข้าไป ก็จะเห็นว่ากำไรที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการดำเนินกิจการ เลยทำให้นักลงทุนเทขายหุ้นออกมา และวันนี้ดวงจะมาเก็บตกหุ้นงบดีจากการเก็บงบในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา รวมทั้งหมด สิบสอง บริษัท ไปชมบริษัทแรกกันเลยค่ะ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ รายงานกำไรสุทธิไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท เติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ซึ่งมีปัจจัยหลักมาจากการให้ความสำคัญด้านประสิทธิภาพการผลิต การตลาด และกระบวนการทำงาน รวมทั้งการขยายกำลังการผลิต ประกอบกับการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์อาหาร เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและพฤติกรรมของผู้บริโภค ส่งผลให้มีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดแปดห้า บาทต่อหุ้น บริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate จำกัดมหาชน มีกำไรสุทธิในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบเก้าจุดสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ล้านบาท ถึงแม้ว่ารายได้จะลดลงจากปีก่อนถึง สามร้อยห้า ล้านบาท หรือร้อยละ ยี่สิบจุดเก้า ทั้งนี้เกิดจากบริษัทมีต้นทุนในการผลิตจำนวน หกร้อย ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ของรายได้จากการขาย หรือลดลงร้อยละ ยี่สิบสอง จากปีก่อน บริษัทมีต้นทุนในการจัดจำหน่ายและค่าใช้จ่ายในการบริหารจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ลดลง สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท หรือร้อยละ สามสิบสามจุดแปด จากปีก่อน ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาทต่อหุ้น บริษัท ทรินิตี้ วัฒนาจำกัดมหาชน มีกำไรสุทธิ หกสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทียบกับขาดทุนสุทธิสำหรับงวดเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยห้าจุดห้าหก ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งเก้า สาเหตุเนื่องจากมูลค่าการซื้อขายหลักทรัพย์เฉลี่ยต่อวันสำหรับไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อยหนึ่ง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นในอัตราร้อยละ สี่สิบสี่จุดเก้าสอง ทำให้บริษัทมีรายได้จากธุรกิจหลักทรัพย์เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์เก้า ล้านบาทในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปดหก ล้านบาทในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเพิ่มขึ้นอัตราร้อยละ เก้าจุดสี่เก้า ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดสามสาม บาทต่อหุ้น บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือ East Water ภาพรวมผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ บริษัทมีรายได้จากการขายและบริการรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบจุดเก้าสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท หรือ หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยหลักจากปริมาณน้ำดิบจำหน่ายกลุ่มอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้น ในขณะที่ต้นทุนขายและบริการรวม หกร้อยสามสิบสอง เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท หรือ สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปี หกสาม ในส่วนของกำไรสุทธิ ส่วนของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบจุดหกแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท หรือ สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดสองสอง บาทต่อหุ้น บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน โอสถสภาทำสถิติกำไรสุทธิ และรายได้จากการขายรายได้ไตรมาสสูงสุดนับตั้งแต่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไอ พี โอ โดยรายงานกำไรสุทธิสำหรับไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ ล้านบาท เติบโต แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน และเติบโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน โดยมีอัตรากำไรสุทธิสำหรับไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน โอสถสภารายงานรายได้รวมจากการขายสำหรับไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน จากความแข็งแกร่งด้านการขายที่ผลักดันผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มซีวิตและการขายในต่างประเทศเติบโต เป็นตัวเลขสองหลัก แม้ว่ากลุ่มเครื่องดื่มบำรุงกำลัง และกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้สำหรับบุคคล ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดสามสาม บาทต่อหุ้น บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน มีกำไรสุทธิเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทียบกับปีก่อน มีกำไร หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสองจุดเจ็ด และมีอัตรากำไรสุทธิเท่ากับร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีอัตรากำไรสุทธิที่ร้อยละ เจ็ด โดยส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท เทียบกับระยะเวลาเดียวกันของปีก่อน ส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสองจุดแปด ถึงแม้ยอดขายของบริษัทจะลดลงที่ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท แต่บริษัทสามารถลดต้นทุนได้ แปดสิบสามจุดสาม ล้านบาท หรือลดลงร้อยละ แปดจุดหนึ่ง เทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้อัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้น เนื่องจากต้นทุนในการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จากการย้ายฐานการผลิตสำหรับผลิตส่วนใหญ่มารวมกันที่โรงงานผลิตที่อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี การใช้ปริมาณน้ำตาลที่ลดลงจากการปรับสูตรเครื่องดื่มเพิ่มขึ้น ในหลากหลายบรรจุภัณฑ์ และในหลายรสชาติ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้ผู้บริโภคได้มากขึ้น ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศู ศูนย์จุดเจ็ดสาม บาทต่อหุ้น บริษัทไทยเทพรส จำกัด มหาชน ผลการดำเนินงานของบริษัทไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าไตรมาส หนึ่ง ปี หกสาม กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ หรือเพิ่มขึ้น สามสิบ ล้านบาท จากยอดขายรวมในประเทศไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดสี่หนึ่ง หรือเพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดสองสาม ล้านบาท แต่ช่องทางการขายเขตอุตสาหกรรมลดลงร้อยละ หกจุดสี่หก หรือลดลง ห้าจุดหนึ่งสอง ล้านบาท เกิดจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้บริโภคส่วนใหญ่ซื้อสินค้ามาบริโภคที่บ้าน ยอดขายต่างประเทศลดลงในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ ร้อยละ สิบจุดหนึ่งสี่ หรือลดลง เก้าจุดหนึ่งหก ล้านบาท ส่วนของต้นทุนขายเพิ่มขึ้นในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ ร้อยละ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง หรือเพิ่มขึ้น หกจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท ยอดขายรวมของบริษัทมีการเจริญเติบโตมากกว่าต้นทุนที่เพิ่มขึ้น โดยรวมถือว่าเป็นผลบวกกับผลประกอบการ ต้นทุนในการจัดจำหน่ายลดลงในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ ร้อยละ หกจุดหนึ่งเจ็ด หรือลดลง สี่จุดสาม ล้านบาท เกิดจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้มีการงดจัดงานการส่งเสริมการขายและด้านโฆษณา ค่าใช้จ่ายในการบริหารลดลงร้อยละ สามจุดห้าเจ็ด หรือลดลง หนึ่งจุดห้าห้า ล้านบาท ส่วนใหญ่มาจากหนี้สูญและหนี้สงสัยจะสูญ ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดสี่เจ็ด บาทต่อหุ้น บริษัทไทยนิปปอนรับเบอร์อินดัสทรี จำกัด มหาชน ภาพรวมผลประกอบการของกลุ่มบริษัทในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้รวม สี่ร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบจุดเจ็ด ล้านบาท หรือคิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมาจากปริมาณการขายถุงยางอนามัยและเจลหล่อลื่น เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าจุดสาม ล้านบาท ซึ่งเติบโตขึ้นมาจากยอดขายสินค้า ภายใต้เครื่องหมายการค้าของบริษัท โอ บี เอ็ม และธุรกิจผลิตกล่องกระดาษ มียอดขายเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านบาท เนื่องจากมีการขยายงานสิ่งพิมพ์ของบริษัทไปยังธุรกิจใหม่เพิ่มขึ้น และมีกำไรสุทธิจากอัตราแลกเปลี่ยนที่สูงขึ้น เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินบาทไทย เมื่อแลกเปลี่ยนเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะกำไรสุทธิจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง ในการปรับมูลค่าลูกหนี้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ ณ วันสิ้นงวด อีกทั้งการทำสัญญาแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศล่วงหน้า สามารถช่วยลดความเสี่ยงจากการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดสองสาม บาทต่อหุ้น บริษัทเซเว่น ยูทิลิตี้ส์ แอนด์ พาวเวอร์ จำกัด มหาชน ในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ บริษัทมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยสามจุดหกศูนย์ ล้านบาท มีกำไรเพิ่มขึ้นจากไตรมาส หนึ่ง ปี หกสาม หกสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สองร้อย ห้าจุดเก้าหก โดยในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ กำไรสุทธิจำนวน หนึ่งร้อยสามจุดหกศูนย์ ล้านบาท ส่วนใหญ่เกิดจากผลการดำเนินงานที่มีกำไรขั้นต้นจำนวน ยี่สิบหกจุดสี่สี่ ล้านบาท โดยภาพรวมของกลุ่มบริษัทผลประกอบการของธุรกิจส่วนใหญ่มาจากกลุ่มธุรกิจ แอล พี จี และน้ำมัน กลุ่มธุรกิจสาธารณูปโภค และกลุ่มธุรกิจพลังงานทางเลือก ซึ่งมีกำไรขั้นต้นจำนวน สิบแปดจุดห้าสอง ล้านบาท สี่จุดแปดสอง ล้านบาท และ สองจุดแปดแปด ล้านบาทตามลำดับ และบริษัทยังมีรายได้อื่น และรายได้ที่ไม่ได้เกิดขึ้นประจำ Non-recurring incomes อีกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามสอง ล้านบาท โดยส่วนใหญ่มาจากกำไรจากการขายเงินลงทุนในบริษัทร่วม จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท และรายการโอนกลับค่าเผื่อเงินกู้ยืมและดอกเบี้ย จำนวน สามจุดสี่เก้า ล้านบาท ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด บาทต่อหุ้น บริษัทสหกลอิควิปเมนต์ จำกัด มหาชน ปัจจุบันบริษัทดำเนินโครงการขุดดินและถ่านหินภายใต้สองโครงการหลักคือ โครงการเหมืองแม่เมาะ แปด และโครงการเหมืองหงสา โดยบริษัทมีกำไรสุทธิจำนวน สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทจากไตรมาส สี่ ปี หกสาม ที่มีกำไรสุทธิ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท จากการบริหารแผนงานจัดการระบบสายพานได้เต็มระบบ และแผนงานซ่อมบำรุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ต้นทุนดำเนินงานโดยรวมปรับลดลงในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ รวมถึงการจัดการค่าใช้จ่ายขายและบริหาร ปรับลดลงกว่าไตรมาสก่อนจำนวน แปดสิบเก้า ล้านบาท แม้ว่าในไตรมาสนี้จะมีการตั้งสำรองค่าใช้จ่ายของโครงการเหมืองก๊ก สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาจำนวน ยี่สิบแปด ล้านบาทก็ตาม โดยเป็นการตั้งสำรองค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งในสาม ของเงินลงทุนทั้งหมด เนื่องจากเกิดความไม่แน่นอนจากสถานการณ์ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาในช่วงเวลานี้ สำหรับไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน บริษัทมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปัจจัยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือ ต้นทุนการจ้างงานผู้รับเหมา ค่าเสื่อมราคา และต้นทุนทางการเงิน ได้ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ทำให้ผลประกอบการดีขึ้นอย่างมาก ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาทต่อหุ้น บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน หรือ เอส ซี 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 ประกาศผลการดำเนินงานไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ ปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากความต้องการปูนซีเมนต์ในตลาดหลักๆ ปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่บริษัทได้รับปัจจัยบวกจากต้นทุนเชื้อเพลิง และต้นทุนวัตถุดิบที่ต่ำลง ส่งผลให้ความสามารถในการทำกำไรปรับตัวสูงขึ้น ขณะเดียวกันกำไรของกลุ่มบริษัทที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่ง เป็นผลจากผลประกอบการที่แข็งแกร่งขึ้นของบริษัทร่วมและกิจการร่วมค้า และจากค่าใช้จ่ายทางการเงินที่ลดลง ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ สามจุดห้าเจ็ด บาทต่อหุ้น และบริษัทสุดท้ายก็คือ บริษัทสุรพลฟู้ดจำกัดมหาชน ในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทมีกำไรสุทธิ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ ล้านบาท เป็นกำไรส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่จำนวน สี่สิบจุดแปด ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบกับงวด สาม เดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกสาม ที่เป็นผลกำไรสุทธิจำนวน สิบจุดห้า ล้านบาท เป็นผลขาดทุนส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่จำนวน สิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท ถึงแม้ว่ารายได้ของบริษัทในไตรมาส หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะลดลงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ล้านบาท แต่อัตรากำไรขั้นต้นจากการขายสินค้าเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบสามจุดสอง ในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสาม เป็นร้อยละ สิบสี่จุดแปด ในไตรมาส หนึ่ง ปี หกสี่ สาเหตุสำคัญเกิดจากการบริหารต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้นำเทคโนโลยีและเครื่องจักรมาใช้เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับการบริหารจัดการโครงสร้างการผลิตสินค้าที่มีอัตราการทำกำไรอย่างเหมาะสม ทำให้บริษัทพลิกมีกำไรสุทธิ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น เอาละค่ะ นี่ก็เป็นเพียงการสรุปงบกำไรขาดทุนคร่าวๆเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะลงทุนให้ไปศึกษาหุ้นรายตัวและก็เจาะลึกรายละเอียดให้มากกว่านี้ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้ง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับการอัปเดตคลิปใหม่ถัดไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ